สวัสดีท่านนะครับ สวัสดีนะฮะวันนี้วันอังคารนะครับ วันอังคารนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6:54 น.นะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์กันเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีๆสำหรับหลายๆท่านนะครับ วันนี้ข่าวไม่ค่อยมีนะครับ มาไปที่กราฟกันก่อน โอเคนะครับสำหรับวันนี้ข่าวไม่ค่อยมีนะ ก็จะมีตอน 3 ทุ่มนะครับ ซึ่งก็ไม่น่ากระทบอะไรเท่าไหร่นะฮะ สำหรับการใช้งานของเรานะครับ เราก็จะเทรด binary option นะครับ โดยใช้นะครับ 8x Trade นะครับเป็นโบรกหลักในการเทรดนะครับ ซึ่งสัญญาณนะครับ 1 นาทีเนี่ยเราสามารถใช้ได้ฟรี โดยนะฮะ 8x Trade เป็นผู้ที่นะครับจ่ายค่าสัญญาณแทนท่านผู้ชมนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะทักแอดมินนะครับใน QR code ด้านนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็เข้าไปนะครับ ทักแอดมินขอเข้ากลุ่มนะทักแอดมินแล้วก็ขอใช้สัญญาณฟรีได้เลยนะฮะเรามีสัญญาณฟรี 1 นาทีนะครับ จัดให้ตลอดเวลานะครับ แล้ว <coughs> ก็มีเทคนิคในการไลฟ์ ไม่ใช่เด็กมีเทคนิคในไลฟ์นะครับ สอนเทคนิคลับต่างๆนะครับรับโค้ชหลายๆท่านเลยนะครับ ก็ใครที่ยังไม่เป็นนะครับ เป็นมือใหม่ก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับ คุณก็จะสามารถเป็นได้ทันทีนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เรามีสัญญาณดีๆนะครับ มี วิธีการคัดกรองในการเข้าดีๆนะครับ คุณก็สามารถทำกำไรได้นะครับ สบายๆ แล้ววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาเทรดให้ดูนะครับ ว่าวิธีการเทรดนะฮะในการคัดกรองเนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าคุณดูจนจบไลฟ์คุณก็น่าจะมีข้อมูลพอสมควรกับการใช้งานแล้วก็การเทรดนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า Predator เป็นสัญญาณ 1 นาทีนะครับสัญญาณ 1 นาทีอย่างตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะกดนะครับ ดูทรงสวยนะ ผมจะใส่ไปที่ 500 บาทก่อนนะครับ 500 บาท ผมตั้งเวลา 1 นาทีนะครับโอเคนะครับ 4 3 2โอเค ผมกดขึ้นนะ ผมกดขึ้นนะครับ การเทรด 1 นาทีอาจจะเร็วนิดนึงนะครับก็ต้องเตรียมตัวเร็วหน่อย แต่บางทีอาจจะต้องทบหรืออะไรก็ต้องทบตามระบบนะครับ ดูจากทรงแล้วน่าจะพอกดได้นะครับ ผมก็เลยกดนะเอาลงแล้วลงแล้วนะครับ จริงๆแล้วมันมีอยู่ 2-3 ส่วนนะครับ ที่เราต้องคัดกรองก่อนนะ โอ้โห ลงยาวเลยเว้ย ลงยาวเราไม่กลัวนะครับ ลงยาวเราไม่กลัวขอให้มันลงยาวๆมาเลยฮะ ลงยาวยิ่งเยอะยิ่งเด้งแรงนะครับ ตอนนี้นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ย นะครับไอตัว Parabolic SAR มันอยู่ข้างบนจริงๆ มันก็ไม่น่ากดเท่าไหร่เอาจริงๆนะ แต่ว่าวันนี้ผมจะมา โดยดูวิธีของ Stochastic นะครับStochastic ด้วยตอนนี้ Stochastic มันหักหัวลงแล้วนะครับแหมเสียวไส้เหลือเกินนะครับ เราต้องกด follow ขึ้นนะครับ4 3 2 นะครับ กด follow ขึ้นต่อนะ มันอาจจะลงอีกไม้ก็ได้รอดูนะครับ เพราะว่านะครับแรงลงมันเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ตัว Parabolic SAR ก็ยังอยู่ด้านบนอยู่นะ ก็จะมีแนวโน้มว่าจะลงต่อได้นะครับ ถ้าลงก็ขอให้มันลงมาถึงตรงนี้เลยนะครับ จะได้ดันขึ้นสวยๆนะครับ นะฮะไม้แรกไม่รู้จะ loss ประเดิมหรือเปล่านะ คงอย่าให้เป็นอย่างนั้นนะ <laughs> ไม้แรกนี่มาเลยนะ มาแต่ว่าวันนี้ผมก็กำไรมาเยอะเลยนะเนี่ย กำไรมาเยอะเลยนะเนี่ยนะครับ ก็ไม่เป็นไรจะ loss สักไม้ก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวมา test ไม้ก่อนนะครับ ถือว่าเป็นไม้ test นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะ นะครับ การเทรดต้องเทรดตามเทรนนะครับ แต่อันนี้มันดูค่อนข้าง sideway นะ อาจจะมีโอกาสที่จะ loss ได้นะครับเดี๋ยวผมใส่แค่ 2,000 พอสำหรับไม้สุดท้าย เผื่อแบบเอาทุนคืนก็พอนะ ไม่ได้หวังกำไรอะไรมากมายนะฮะ มันมี reject กลับไปเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยอย่าเพิ่งเด้งอย่าเพิ่งเด้งนะ3 2โอเค win ไปนะ win ไปโอ้โหเกือบไปเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคสวยงามนะครับไม้แรกนะครับเดี๋ยวขอแคปลงกลุ่มก่อนนะ นิดนึงนิดนึงนะครับ นะครับ โอเค แคปลงไปก่อน เอ้ยพึ่งเดี๋ยวใจเย็นดิ นะฮะ ก็แคปลงไปนะครับเรียบร้อยไม้แรกนะครับเรา test ผ่านนะ โอเคนะครับ อันนี้ผมเปิดอยู่2สัญญาณนะครับ2สัญญาณนะไอตัวนี้เรียกว่า Predator นะครับเป็นสัญญาณเทรด1นาทีนะ ส่วนอันนี้เป็นสัญญาณ Hunter นะครับเทรด5นาทีนะครับตัวนี้นะครับก็ตัวนี้จะมีรายเดือนนะครับใครอยากได้แบบ5นาทีนะครับก็จะมีถึง2สัญญาณเลยก็คือ Hunter กับ Classic นะครับคุณสามารถใช้งานได้2ตัวเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัว Hunter การเทรดคล้ายๆกับตัว1นาทีนะเขาเทรดแบบ follow trend ซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งก็ ผมเทรดแล้วผมรู้สึกว่าถนัดดีนะครับสำหรับการเทรดแบบ follow นะครับรู้สึกว่าโอเคนะครับก็เลยเปิดทั้ง2ตัวเลยนะฮะเพื่อที่จะให้นะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะเห็นได้ทุกตัวนะครับ ตัวฟรีก็ดูได้ครับตัวไม่ฟรีก็ดูได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวไปดู GU หน่อย GU แท่งมาเดี๋ยวดู GU หน่อยนะ GU 5T เป็นยังไงบ้างนะครับ ขอขยายหน่อย GU 5T ทรงดีไหม GU 5 นาทีนะ โอเคเดี๋ยวดูก่อน นะครับ มีลูกศรชี้ลงนะครับวันนี้ Parabolic SAR ก็ไอ้ Parabolic SAR นี่งัดขึ้นนะผมว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังมีโอกาสชนแนวตรงนี้แล้วเด้งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นยังไม่กดนะ ไม่กดบางทีอาจจะทะลุก็ได้นะครับ แต่ว่าผมดูเทรนแล้วมันเทรนมันยังออก sideway นิดนึงนะครับยังไม่น่ากดต้องดูว่าถ้าแท่งยาวจะกดได้นะฮะเดี๋ยวลองเตรียมยอดเงินไว้ก่อนนะ เตรียมเงินไว้ก่อน ยังเหลืออีกเวลา3นาทีกว่าเลยนะครับกว่าจะจบแท่งนี้นะครับก็เป็นไปได้ครับที่ถ้าแท่งมันยาวลงมาเราก็จะกดนะ แท่งมันยาวลงมาอย่างเงี้ย มากินเม็ด Parabolic SAR ได้หรือว่าทะลุแนวตรงนี้ลงมาได้เนี่ยนะฮะก็น่ากดลงนะ น่ากดลงแต่ก็ยังมีแนวตรงนี้อีกเช่นกันนะ นะครับมี1แนว2แนวเนี่ยครับแนวตรงนี้ค่อนข้างแข็งแรงเนี่ยเยอะเยอะเลยนะครับก็ต้องระวังแนวนี้ว่าจะผ่านหรือเปล่าถ้าผ่านลงมาได้มีสิทธิ์ทะลุลงมานะครับ โอเคนะครับตอนนี้เหลืออีก3นาทีกว่าเราก็รอกันต่อไปก่อนนะไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับตัดสัญญา5นาทีก็ตัดตอนย้อนนิดหนึ่งก็จะมีความที่จะ พักอะไรได้นะไม่รีบไม่อะไรนะแต่1นาทีก็จะเร็วนะครับทำเงินนะครับกำไรได้อย่างรวดเร็วนะแล้วก็ลอสเร็วด้วยเช่นกันนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยนะครับใครเข้าราคาไม่ดีหรือว่าอะไรอาจจะมีโอกาสลอสได้นะเพราะมันปิดเสมอเยอะแยะเลยนะฮะ ก็อาจจะอันตรายนะครับส่วนแท่งแบบเล็กๆอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีโอกาสที่จะไม่วิ่งไปไหนแล้วก็มีโอกาสลอสนะครับ ตอนนี้ GU สวยนะเนี่ยลงสวยเดี๋ยวผมขอไปดู EU ก่อนนะ EU 1นาทีนะครับ EU 1เอ๊ะไม่ใช่เดี๋ยว EG 1นาทีดูนะครับว่ามันทะลุแท่งได้ไหมถ้าทะลุแท่งได้จะกดนะครับ หมายถึงว่าทะลุเส้น EMA 25เนี่ยถ้าทะลุได้จะกดนะ แต่ถ้าเกิดไม่ทะลุเนี่ยก็ไม่น่ากดนะครับตอนนี้มันเหมือนจะทะลุไม่ได้นะครับ เรารอดูนะฮะถ้าทะลุผมจะกดขึ้นนะ ตอนนี้เหลือ13วินาทีนะครับลุ้นกัน โอ้โห นะครับ นะฮะลงซะแล้วนะฮะลงซะแล้ว โอเคนะครับ ไม่ทะลุนะไม่ทะลุก็จะไม่กดนะครับ โอเคถึงแม้อาจจะวินนะครับก็อย่าไปเสียดายนะครับเพราะว่าเราตัดสินใจแล้วนะครับมันมีโอกาสที่มันจะไม่วินก็มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปเสียดายมันนะครับถ้าเราเลือกแล้วเราก็ต้องตามมันไปนะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมอยู่ไหนวะเนี่ยนี่ GU 5 T โอเคครับเดี๋ยวเราจะ กด follow ลงนะถ้านะฮะถ้ามันลงมา สวยพอสมควรผมจะกดลงนะ นะฮะ ตอนนี้มัน กินเม็ดพาราโบลิกซาแล้วนะครับมีโอกาสที่มันจะนะฮะไม่เด้งกลับนะครับ รอดูดีกว่านะว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะ ถ้ามันจบแท่งนี้นะครับก็จะเป็นเวลา 1 ทุ่ม 5 นาทีนะครับเราก็จะใส่ที่ จบแท่งที่ 1 ทุ่ม 10 นาทีนะครับ ใช้เวลาเนี่ยนานนิดนึงนะครับการเทรด5นาทีนะ ต้องทำใจนะฮะ ต้องเหลืออีก30วิสุดท้ายถึงจะสามารถตั้งเวลาได้นะ ตอนนี้มันยังไม่มีเลือกเห็นไหม ทุ่ม 10หายไปนะพอเหลือ30วิเนี่ยลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีขึ้นมาให้เรากดนะครับ 1 ทุ่ม 10 นาทีนะครับ โอเคนะฮะ อ้าวตอนนี้มันขึ้นมานะอ้าวลงแล้วนะฮะ ถ้ามันขึ้นมาแบบตะเกียบแล้วปิดเขียวเนี่ยอันนี้ไม่น่ากดแล้วนะครับแต่ตอนนี้มันปิดแดงนะมีโอกาสที่แรงมันยังไปต่อเห็นไหมโผล่มาแล้วนะครับทุ่ม 10นะครับกดเข้าไปได้เลย นะครับ สาเหตุที่ทุ่ม 10เพราะว่านะฮะ ตอนเนี้ยนะครับถ้ามันจบแท่งนี้มันคือทุ่ม5นาทีนะครับถ้าจบแท่งต่อไปก็อีก5นาทีก็เป็นทุ่ม 10นั่นเอง เฮ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมานะครับลงไปเดี๋ยวนี้มีแรงลงไปเดี๋ยวนี้ นะครับเดี๋ยวผมรอแป๊บหนึ่งนะแท่งนี้ มันย่อขึ้นไปเยอะพอสมควรนะครับยังไม่รีบกดนะยังไม่รีบกด รอดูว่าถ้ามันเขียวไหมถ้ามันเขียวจะกดนะครับ ไม่รีบนะไม่รีบ นะแต่ก็มีโอกาสวินนะดูจากทรงแล้วนะฮะเดี๋ยวเรารอดูกันก่อนยังไม่รีบนะครับ โอเคมันเขียวให้มานิดนึงแล้วนะผมก็เลยกดลงนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรารอดูเราเข้าราคาที่ได้เปรียบนิดนึงก็ยังดีกว่านะครับเข้าราคาเปิดซึ่งอาจจะเสียเปรียบนะครับแต่บางทีเนี่ยราคาเปิดก็พุ่งไปเลยก็มีนะอันนี้ก็ต้องนะครับอยู่ที่ตัดสินใจนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เรารอลุ้นอย่างเดียวนะครับ เมื่อเรากดไปแล้วเราก็ต้อง อยู่เฉยนะฮะอย่าไปตื่นเต้นมันมากนะครับนะมันขึ้นไปแล้วนะครับแหมใครกดตอนนี้ได้ราคาดีเลยนะครับใครดูอยู่นี่กดได้นะครับตอนนี้โอ้ชนเส้น EMA นะครับ จะทะลุไหมเนี่ยนะฮะ นะถ้าทะลุนี่ก็แหมลงลุ้นแล้วกันนะฮะตอนนี้ต้องลุ้นกันแล้วนะฮะ โอเคนะครับตอนนี้เทรด5 นาทีก็ต้องรอนิดนึงนะครับใช้เวลานิดนึงนะฮะ ตอนนี้รอกันก่อนรอกันก่อนนะครับ ตอนนี้เหลืออีก4 นาทีโดยประมาณนะครับ โอ้โหขึ้นไปอย่างนี้ จัดไปจัดไปนะครับ ขึ้นก็ขึ้นให้เยอะครับขึ้นให้เยอะ ถ้ามันไม่ทะลุ EMA เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเด้งลงนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ทบไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ เทรดตามระบบนะครับ มาปล่อยจอยเลยนะครับผมจะไม่ทบนะฮะเพราะถ้าเกิดทบอาจจะมีความเสี่ยงได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครต้องใช้ประสบการณ์นะครับเวลาเราลงหนึ่งไม้แล้วแบบว่าราคาไม่ดีมันย่อไปอย่างเงี้ยเราอาจจะลง ทับก็ได้นะหมายว่าทบเข้าไปอีกนะครับเพื่อที่จะนะครับเฉลี่ยไม้นั่นเองนะฮะ เราก็อาจจะได้ราคาที่ดีกว่าแล้วก็อาจจะวินได้ในจังหวะที่มันอยู่แถวนี้ก็ได้นะเพราะหักลบไปก็ชนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะเทรดตามระบบนะฮะไม่ทำให้มือใหม่นั้นสั่นคลอนนะครับบางทีนะฮะเรา ไปกดเยอะกดแย่เนี่ยนะฮะมือใหม่จะคิดว่าเฮ้ยชัวร์เว้ยกดตามเว้ยหรือว่าแบบพอไปเทรดเองก็นะฮะ ใส่แหลกเลยซอยยิกยิกอันนี้ไม่ดีนะครับต้องมีระบบแล้วก็นะครับเทรดอย่างใจเย็นนะครับค่อยๆไปนะ อะไรที่มันเป็นหลักการที่ถูกต้องก็เทรดตามนั้นนะครับอย่าใช้ความคิดอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้ ความคาดเดาของเรานะครับใส่เข้าไปนะครับออกมาเจ๊งแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องนะฮะดูตามหลักการดูความเป็นไปได้ความน่าจะเป็นนะครับแล้วก็ดูสัญญาณนะฮะแล้วก็ฟังโค้ชที่โค้ชพูดมานะครับเอาแล้วลงไปสวยๆนะครับตอนนี้นะครับเราต้องแบบว่าใจเย็นๆนิดนึงนะครับนะมันไปทิศทางที่มันควรจะไปนะครับไอตอนแรกที่มันขึ้นไปเนี่ยเพราะว่านะฮะเกิดจากแรงที่มันลงมานะไม่มีแรงซื้อขึ้นไปนะครับมันก็ซื้อขึ้นไปแต่สุดท้ายเนี่ยนะฮะมันก็ต้องกลับมาทิศทางที่มันถูกต้องนะครับซึ่งตอนนี้มันลงงามๆแล้วนะครับแล้วรอลุ้นกันดีกว่าว่ามันจะลงไปถึงไหนนะครับตอนนี้ก็ แท่งก็สวยอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็ ครบตามเงื่อนไขทุกอย่างนะครับนะ Stochastic ชี้ลงนะครับแล้วก็ Parabolic SAR อยู่ข้างบนนะครับมันก็มีสิทธิ์สูงมากที่มันจะลงแล้ววินนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งโม้มากเลยนะฮะเหลือ1นาที30วินาทีนะครับระหว่างนี้เราไปดู EU หน่อยนะฮะ EU 1นาทีนะครับว่าเป็นยังไงบ้างEU 1นาทีให้กดลงนะ โอเคมันเด้งกลับขึ้นไปนะครับ เฮ้ยแต่ว่าผมก็มันว่ามันสวยอยู่นะเดี๋ยวผมขอเทส500อีกไม้หนึ่งนะครับ นะ500แท่งนี้นะ นะครับ ผมว่ามันมีสิทธิ์เด้งลงนะ ตอนนี้สโตเนี่ยดันลงชัดเจนนะครับ แต่ว่า Parabolic SAR มันงัดขึ้นอยู่เนี่ย นะครับ รอมันขึ้นก่อนได้ขึ้นไหม ขึ้นหน่อยไหม โอเคมันขึ้นนิดนึงนะกดลงไปแล้วนะครับ1นาทีไหมเนี่ย1นาทีอยู่นะ โอเคนะครับ โอ้ลบทั้งคู่แล้วลบทั้งคู่แล้วนะครับ GU ลบนะฮะโอ้โห GU ลบนะ เพราะนั้นเนี่ยนะครับอันนี้รอลุ้นนะ ใส่ราคาไปก่อนเลยนะครับ นะฮะส่วนอันนี้ก็ใส่ราคา เดี๋ยวนี้จะต้องกดลงนะฮะตั้งเวลาไว้ที่นะครับ ทุ่ม 15นะครับ อันนี้ขอให้วินนะจะได้ไม่ต้องกด จะวินไหมจะวินไหมจะวินไหมอันนี้ขอให้วินขอให้วิน ลุ้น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 วินทั้งคู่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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ววินทั้งคู่เลยนะครับสวยๆเลยนะฮะไม่ต้องทบด้วยนะครับโอเคนะครับแหมถ้าต้องทบนี่เหนื่อยเลยเนี่ยสลับหน้าไปมาเนี่ย นะครับ โอเคสวยๆนะครับ ก็โดยรวมอ่ะใช้ได้นะฮะ เยี่ยมเลยนะครับ แคปเข้ากลุ่มนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอย่อจอลงมาหน่อย ขอปิดอันอื่นนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ เทรดไป3ไม้นะครับวินไปหมดเลยนะครับสุดยอด5 นาทีก็เทรดได้นะจริงๆก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะ คนนี้พิมพ์มาสวยครับ สวยงามครับโอเคนะครับ จัดกันต่อจัดกันต่อนะครับ นี่เลย บินกันไปนะบินกันไปอันนี้ก็อีกไม้หนึ่ง โอเคครับ3ไม้สวยๆนะครับในไลฟ์นี้นะครับก็ตามเป้านะครับก็ไม่ต้องเทรดเยอะนะวันๆก็เอาที่พองามก็พอนี่เห็นไหม นี่นะครับ3ไม้สวยๆเลยนะครับวันนี้ก็รับกันไปอ้วกแตกอ้วกแตนเช่นเดิมนะครับใครสนใจนะครับสัญญาณตัวนี้นะครับ Predator นะครับ1นาทีก็อย่าลืมนะครับสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยนะทักเข้ามาในกลุ่มนะฮะแล้วก็บอกว่านะครับอยากใช้สัญญาณฟรีนะครับมีเงื่อนไขเล็กน้อยนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวแอดมินสมัครแอดมินก็แจ้งให้ทำตามเรียบร้อยก็รับสัญญาณไปเลยนะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดนะครับยังไงก็ฟรีแน่นอนไม่มีการเก็บตังค์แต่อย่างใดไม่มีการหลอกลวงนะฮะคุณเทรดเองนะครับได้เองเสียเองอันนี้เรื่องของคุณนะครับแต่เราจะมี ไลฟ์ในการสอนเพื่อคัดกรองแล้วก็ฝึกให้คุณเป็นนักเทรดที่สามารถทำรายได้อย่างยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาเป็นครอบครัว Sigzy นะครับใช้สัญญาณของเราฟรีๆกันได้เลยนะครับส่วนตัวนี้ใครอยากจะ turn pro นะฮะอยากจะเก่งขึ้นนะครับอยากจะมีสัญญาณที่เยอะขึ้นนะครับเข้าได้อย่างเสถียรขึ้นก็อย่าลืมนะครับมาจัดสัญญาณ5นาทีกันได้นะครับโอเคสำหรับไลฟ์นี้ก็พอสมควรนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับติดกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ AP Techlife นะครับแล้วก็นะครับเราจะมาไลฟ์อย่างนี้ในทุกๆวันเลยนะครับอย่าลืมนะครับสัญญาณตัวนี้ใช้ฟรีสแกน QR Code ทักแอดมินมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไลฟ์ดีๆแบบนี้นะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I never really know what's going on. And